สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันที่ 10 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 กับดิฉันกุลทินีสุขสมธรรมค่ะ เรามาเริ่มข่าวแรกกันที่แบรนด์ยานยนต์จีนกว่า 20 แบรนด์ ได้เข้ามาปักหลักในประเทศไทยค่ะ ประเทศไทยกำลังกลายเป็นฐานการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าแห่งใหม่ของเอเชีย ตามรายงานของนิเคอิเอเชียระบุว่าขณะนี้มีแบรนด์ยานยนต์จีนกว่า 20 แบรนด์ รวมถึง BYD และ Great Wall Motor ที่ได้เข้ามาตั้งฐานการผลิตในประเทศไทย ส่งผลให้มีการลงทุนของผู้ผลิตชิ้นส่วนจากจีนเพิ่มขึ้นถึง 3 เท่า เมื่อเทียบกับปี 2017 ค่ะ ในพื้นที่เขตระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกหรือ Eastern Economic Corridor ซึ่งอยู่ห่างจากกรุงเทพราว 2 ชั่วโมงโรงงานผลิตแบตเตอรี่และชิ้นส่วนรถยนต์กำลังผุดขึ้นอย่างรวดเร็ว หนึ่งในนั้นคือบริษัท Sunwoda Electronic ที่ลงทุนกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อก่อสร้างโรงงานผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน โดยมีกำหนดเริ่มเดินสายการผลิตในปี 2025 เจ้าหน้าที่ไทยระบุว่าหากโรงงานนี้สามารถผลิตแบตเตอรี่จากเซลล์ได้จริง จะกลายเป็นแห่งแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ทำได้ค่ะ นอกจากซันโวด้าแล้วยังมีผู้ผลิตแบตเตอรี่อีกหลายรายจากจีนที่เข้ามาในไทยทั้ง CALB Gotion S-Volt และ CATL ที่กำลังร่วมทุนกับ PTT ของไทยในโครงการใหม่ โดยโรงงานของ BYD ซึ่งเริ่มเดินสายการผลิตตั้งแต่เดือนกรกฎาคม 2024 ได้กลายเป็นจุดศูนย์กลางของห่วงโซ่อุปทานขนาดใหญ่ที่ช่วยหนุนบริษัทชิ้นส่วนจีนให้กระจายตัวตามมาค่ะแม้ว่าเรื่องนี้อาจดูเป็นเพียงการลงทุนทั่วไปนะคะ แต่ในบริบทภูมิรัฐศาสตร์ นิเคอิระบุว่าการเร่งลงทุนของจีนในไทย เริ่มต้นตั้งแต่ปี 2018 ซึ่งเป็นช่วงเริ่มต้นของสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีน ภาษีการนำเข้าสินค้าจีนที่เพิ่มสูงขึ้นในตลาดสหรัฐทำให้จีนต้องหาตลาดใหม่ และกระจายการผลิตไปยังประเทศพันธมิตร และไทยคือหนึ่งในเป้าหมายสำคัญค่ะ จนถึงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาบริษัทชิ้นส่วนที่มีการลงทุนจากจีนในไทยมีจำนวนถึง 165 บริษัท เพิ่มขึ้นจากเพียง 50 กว่ารายในปี 2017 ขณะที่ทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีบริษัทจีนกว่า 7,000 แห่ง และการลงทุนโดยตรงจากจีนในปี 2023 อยู่ในระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์คือ 25,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ล่าสุดในเดือนเมษายน หนิงโปถัวพูกรุ๊ปประกาศแผนการลงทุนเพิ่มอีก 300 ล้านดอลลาร์สหรัฐในโรงงานไทย โดยระบุว่าเพื่อรับคำสั่งซื้อจากลูกค้าระดับโลกให้มากขึ้นค่ะ ในมุมมองเชิงแข่งขันนิเคอิวิเคราะห์ว่าผู้ผลิตจีนกำลังสร้างห่วงโซ่อุปทานของตนเองในไทยโดยไม่พึ่งพาเครือข่ายซัพพลายเออร์ของญี่ปุ่นในขณะที่ซัพพลายเออร์ญี่ปุ่นมีต้นทุนเฉลี่ยสูงกว่าราว 30% และมีโครงสร้างการผลิตแนวดิ่งที่ซับซ้อนผู้ผลิตจีนเน้นผลิตชิ้นส่วนหลักภายในกลุ่มของตนเองและรักษาต้นทุนให้ต่ำผู้บริหารจากไทยซัมมิตกรุ๊ปคาดว่าผู้ผลิตญี่ปุ่นอาจจำเป็นต้องหันมาใช้ชิ้นส่วนจากจีนในอนาคตเพื่อแข่งขันด้านราคาซึ่งอาจนำไปสู่การลดขนาดธุรกิจของซัพพลายเออร์ญี่ปุ่นบางรายในไทยแม้โตโยต้าและฮอนด้ายังคงครองส่วนแบ่งตลาดรถยนต์ใหม่ในไทยรวมกันกว่า 70% แต่บทสรุปของรายงานชี้ว่าความเป็นผู้นำของญี่ปุ่นเริ่มสั่นคลอนภายใต้แรงกดดันจากจีน การที่ไทยกลายเป็นศูนย์กลางการลงทุนของผู้ผลิตยานยนต์จีนแสดงให้เห็นถึงจุดเปลี่ยนสำคัญในอุตสาหกรรมยานยนต์ของภูมิภาค จากตลาดที่เคยเป็นของญี่ปุ่นในอดีตกำลังกลายเป็นพื้นที่แข่งขันอย่างเข้มข้นของเทคโนโลยีใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเริ่มขยายตัวในระดับภูมิภาคและโลกค่ะ เรามาต่อกันที่ข่าวถัดไปนะคะ New York Post รายงานว่ารัฐบาลของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กำลังพิจารณาลดภาษีนำเข้าสินค้าจากจีนลงเหลือระดับ 50-54% จากอัตราสูงสุดเดิมที่ 145% มาตรการดังกล่าวคาดว่าจะมีผลบังคับใช้ภายในสัปดาห์หน้าและจะมีผลในช่วงระหว่างการเจรจาการค้าระหว่างทั้งสองประเทศค่ะเจ้าหน้าที่ระดับสูงจากทั้งสองฝ่ายมีกำหนดจะพบกันในวันเสาร์นี้ที่เมืองเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์โดยฝั่งจีนจะนำโดยเหอลี่เฟิงรองนายกรัฐมนตรีและฝั่งสหรัฐคือสกอตต์เบเซนต์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะในรายงานระบุว่าการลดภาษีครั้งนี้ไม่จำกัดเฉพาะจีนเท่านั้นแต่ยังอาจรวมถึงประเทศในเอเชียใต้ซึ่งมีโอกาสที่อัตราภาษีจะลดลงเหลือเพียง 25% ด้านคูสเดไซโฆษกประจำทำเนียบขาวออกมาให้สัมภาษณ์ว่าการตัดสินใจด้านภาษีเป็นอำนาจของประธานาธิบดีโดยตรงสิ่งอื่นใดที่ปรากฏเป็นเพียงการคาดเดาเท่านั้นค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างวอชิงตันและปักกิ่งตึงเครียดอย่างต่อเนื่องหลังจากที่ประธานาธิบดีทรัมป์ใช้อำนาจฝ่ายบริหารสั่งขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าในอัตราสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์จากจีนโดยให้เหตุผลว่าเพื่อปกป้องความมั่นคงแห่งชาติและลดความไม่สมดุลในการค้า จีนตอบโต้ด้วยการตั้งกำแพงภาษี 125% ต่อสินค้านำเข้าจากสหรัฐทุกชนิดและบังคับใช้มาตรการควบคุมการส่งออกสินค้ากลุ่มเทคโนโลยีและแร่หายากอย่างเข้มงวดในการให้สัมภาษณ์เมื่อวันพฤหัสบดีทรัมป์ระบุว่าเขายังมีความหวังว่าทั้งสองฝ่ายจะสามารถแก้ไขความขัดแย้งและบรรลุข้อตกลงที่ให้ประโยชน์ร่วมกันได้ในอนาคตอันใกล้ค่ะการพิจารณาลดภาษีนำเข้าของสหรัฐครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การผ่อนคลายมาตรการทางเศรษฐกิจค่ะ แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณว่าสองมหาอำนาจทางเศรษฐกิจอาจเริ่มก้าวเข้าสู่บทใหม่ของการเจรจาที่อาจคลี่คลายสงครามการค้าและฟื้นฟูเสถียรภาพในห่วงโซ่อุปทานโลกที่ได้รับผลกระทบมายาวนานค่ะและเรามาต่อกันที่ข่าวถัดไปนะคะ วาติกันกับปมการเงินยุ่งเหยิง สมณสมัยของโป๊ปลีโอที่ 14 จะสามารถฟื้นฟูสถานะทางการเงินได้หรือไม่ค่ะหลังการสิ้นพระชนม์ของโป๊ปฟรานซิส คณะพระคาร์ดินัลได้เลือกโรเบิร์ต ฟรานซิส เปรโวส วัย 69 ปีขึ้นเป็นพระสันตะปาปาองค์ใหม่ ภายใต้พระนามว่าโป๊ปลีโอที่ 14 คำถามสำคัญที่เกิดขึ้นทันที โป๊ปองค์ใหม่จะสามารถฟื้นฟูสถานะทางการเงินของนครวาติกันได้หรือไม่ก่อนการเลือกตั้งจะสิ้นสุด จอห์น แอลเลน จูเนียร์ บรรณาธิการเว็บไซต์ข่าวครักซ์ ผู้เชี่ยวชาญด้านศาสนาจักรคาทอลิก ได้เขียนบทวิเคราะห์ไว้ว่า ผู้นำองค์ใหม่จำเป็นต้องมี 3 คุณสมบัติหลัก ได้แก่ 1. นักเผยแพร่ศาสนา 2. นักการทูตที่สามารถเคียงข้างผู้นำโลก อย่างโดนัลด์ทรัมป์ วลาดิเมียร์ปูติน หรือสีจิ้นผิง และ 3. ผู้บริหารที่สามารถควบคุมระบบภายในวาติกันได้ โดยเฉพาะเรื่องการเงิน สถานะการเงินของวาติกันนั้นต่างจากประเทศทั่วไปค่ะ เนื่องจากไม่มีรายได้จากภาษีหรือการออกพันธบัตร รายได้หลักของนครรัฐมาจากอสังหาริมทรัพย์ในอิตาลี และสถาบันการศึกษา โรงพยาบาลในกรุงโรม คิดเป็น 65% ของรายได้รวม 770 ล้านยูโร ในปี 2022 อีก 30% มาจากเงินบริจาค และ 5% มาจากธนาคารวาติกัน และรายได้จากการท่องเที่ยวค่ะอย่างไรก็ตามงบที่อนุมัติในปี 2024 แสดงการขาดดุลสูงถึง 83 ล้านยูโร เพิ่มจาก 33 ล้านยูโรในปีก่อนหน้า สาเหตุหลักมาจากต้นทุนที่สูงขึ้น ค่าบำรุงรักษา ค่าจ้างบุคลากร และโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหากองทุนบำนาญ ข้อมูลปี 2022 จากสำนักเลขาธิการเศรษฐกิจวาติกันระบุว่ากองทุนบำนาญมีช่องว่างสูงถึง 631 ล้านยูโร หรือประมาณ 717 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ระบบที่ใช้ยังคงเป็น Defined Benefit Plan หรือแบบผลประโยชน์ที่กำหนดไว้ล่วงหน้า โดยยังไม่ได้ปรับให้เข้ากับอายุขัยที่ยืนยาวขึ้นของผู้รับบำนาญค่ะ โป๊ปฟรานซิสเคยกล่าวเตือนว่าระบบบำนาญในรูปแบบปัจจุบันจะไม่สามารถรับภาระได้ในระยะกลาง และส่งจดหมายถึงคณะพระคาร์ดินัลเรียกร้องให้ปฏิรูปเชิงโครงสร้าง พร้อมแต่งตั้งพระคาร์ดินัลเควินฟาเรลเป็นผู้บริหารกองทุนคนใหม่ ปัญหาการเงินไม่ได้หยุดแค่บำนาญนะคะ หนึ่งในคดีอื้อฉาวคือการใช้เงินกว่า 350 ล้านยูโร ระหว่างปี 2014 ถึง 2018 เพื่อซื้ออสังหาริมทรัพย์หรูในลอนดอน และขายขาดทุนถึง 140 ล้านยูโร ในปี 2022 ดีลดังกล่าวนำไปสู่การฟ้องร้องพระคาร์ดินัลอันเจโลเบคคิวในข้อหาทุจริตค่ะนอกจากนี้วาติกันยังมีประวัติด้านการเงินที่ซับซ้อนตั้งแต่การล่มสลายของบังโกอัมโบรเซียโนในปี 1982 ที่สร้างความเสียหายกว่า 150 ล้านดอลลาร์ ไปจนถึงข้อกล่าวหาเรื่องฟอกเงินในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ค่ะ ตลอดสมณสมัยของโป๊ปฟรานซิสมีความพยายามอยากจะปฏิรูปอย่างต่อเนื่อง เช่นการยึดอำนาจการลงทุนจากสำนักเลขาธิการแห่งรัฐ การลดเงินเดือนพระคาร์ดินัลถึง 3 ครั้ง และการตรวจสอบหน่วยงานภายในวาติกัน ซึ่งนำไปสู่คำตัดสินลงโทษพระคาร์ดินัลเบคคิว แม้ว่าวาติกันจะได้รับการรับรองมาตรฐานการต่อต้านการฟอกเงิน จากสหภาพยุโรปในปี 2021 แต่ปัญหาการขาดดุลก็ยังไม่ถูกจัดการโดยเด็ดขาด โป๊ปเลโอที่ 14 ถือเป็นพันธมิตรใกล้ชิดของโป๊ปองค์กร และมีแนวโน้มจะสานต่อนโยบายปฏิรูป อย่างไรก็ตามโจทย์ใหญ่ที่รออยู่คือการบริหารงบการเงินที่ยังขาดดุล และการปฏิรูปกองทุนบำนาญที่ซับซ้อน ภายใต้โครงสร้างรัฐศักดิ์สิทธิ์ที่ขาดแหล่งรายได้แบบโลกฆราวาสทั่วไปค่ะ และเรามาต่อกันที่ข่าวถัดไปนะคะ 5 สัญญาณเตือนสงครามระหว่างสหรัฐอิหร่าน ทรัมป์ส่งทีม B-52 เพิ่ม เตหะรานเปิดตัวขีปนาวุธพิสัยกลาง ฐานโดรนใต้ดินค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐอเมริกาและอิหร่านตึงเครียดมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ขณะที่การเจรจานิวเคลียร์หยุดชะงัก สหรัฐภายใต้การนำของโดนัลด์ทรัมป์ใช้นโยบายกดดันสูงสุดต่ออิหร่าน ในขณะที่อิหร่านเองก็พัฒนาอาวุธและฐานทัพใต้ดินเพื่อตอบโต้ความเป็นมหาอำนาจของวอชิงตันค่ะ นิตยสาร Newsweek รายงานว่าได้ติดต่อกระทรวงการต่างประเทศของทั้งสองฝ่าย เพื่อขอความเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์ล่าสุด แต่ยังไม่ได้รับการตอบรับค่ะ นี่คือ 5 สัญญาณเตือนสงครามที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ข้อ 1 สหรัฐเสริมกำลังรบในภูมิภาคค่ะ กองทัพสหรัฐได้ส่งเครื่องบินทิ้งระเบิด B-52 จำนวน 4 ลำไปประจำการที่ฐานทัพดิเอโกกาเซีย ในมหาสมุทรอินเดีย ซึ่งอยู่ห่างจากอิหร่านประมาณ 3,200 กิโลเมตร นอกจากนี้ยังมี B-2 Spirit ซึ่งเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหน 6 ลำ และเรือบรรทุกเครื่องบิน USS Harry S. Truman และ USS Carl Vinson ปฏิบัติการอยู่ในทะเลแดงและทะเลอาหรับตามลำดับค่ะ 2. การตอบโต้ทางทหารของอิหร่าน อิหร่านเปิดฐานโดรนใต้ดินแห่งใหม่พร้อมจัดเก็บโมฮาเจอร์ 6 ซึ่งเป็นโดรนลาดตระเวนที่ใช้ติดตามการเคลื่อนไหวของกองทัพเรือสหรัฐในอ่าวเปอร์เซีย ขณะเดียวกันอิหร่านยังเปิดตัวขีปนาวุธพิสัยกลางรุ่นใหม่ ชื่อคัสเซมบาซี ระยะยิง 1,200 กิโลเมตร หรือราว 750 ไมล์ ซึ่งออกแบบมาเพื่อหลบเลี่ยงระบบป้องกันของสหรัฐ เช่นทาร์ด 3. บทบาทของอิสราเอล อิสราเอลคัตส์รัฐมนตรีกลาโหมของอิสราเอลกล่าวอย่างชัดเจนว่าผู้ใดก็ตามที่ทำร้ายเรา เราจะตอบโต้ 7 เท่า เหตุระเบิดที่ท่าเรือบันดาอับบาสของอิหร่านทำให้เกิดความสงสัยว่าอิสราเอลอาจมีส่วนเกี่ยวข้อง แม้เจ้าหน้าที่อิหร่านจะปฏิเสธ คัสยังเน้นสิทธิ์ในการดำเนินการเชิงรุกอย่างอิสระ โดยกล่าวว่าอิสราเอลต้องสามารถป้องกันตนเองได้จากภัยคุกคามทุกรูปแบบ 5 การเจรจาด้านนิวเคลียร์ การเจรจารอบที่ 4 จะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ในประเทศโอมาน สหรัฐเรียกร้องให้ยุติการเสริมสมรรถนะยูเรเนียม เพื่อแลกกับการผ่อนปรนมาตรการคว่ำบาตร ขณะที่อิหร่านยืนยันสิทธิ์ในการพัฒนาเทคโนโลยีนิวเคลียร์เพื่อสันติค่ะ ท่ามกลางการเสริมกำลังทหารและการเจรจาทางการทูตที่เปราะบาง สถานการณ์ระหว่างสหรัฐและอิหร่านอยู่ในจุดวิกฤตนะคะ สัปดาห์ข้างหน้าจะเป็นตัวกำหนดว่าความตึงเครียดจะคลี่คลายผ่านการเจรจาได้หรือไม่ หรือโลกจะต้องเผชิญกับอีกหนึ่งความขัดแย้งในตะวันออกกลางที่ยากจะควบคุมค่ะ และมาต่อกันที่ข่าวสุดท้ายค่ะ สีจิ้นผิงและปูตินย้ำความสัมพันธ์แน่นแฟ้น ไม่มีพลังใดหยุดยั้งมิตรภาพจีนรัสเซียได้ เดินหน้าผลักดันโลกพหุขั้วอำนาจค่ะวลาดิเมียร์ปูติน ประธานาธิบดีรัสเซียและสีจิ้นผิง ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ได้พบปะและดื่มชาร่วมกันที่พระราชวังเครมลิน กรุงมอสโก พร้อมยืนยันความสัมพันธ์แน่นแฟ้น ระหว่างสองประเทศท่ามกลางสถานการณ์โลกที่เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลงค่ะประธานาธิบดีสีกล่าวอย่างชัดเจนว่าไม่มีพลังใดสามารถหยุดยั้งจีนและรัสเซียจากการพัฒนาและการฟื้นฟูประเทศได้ พร้อมระบุว่าโลกกำลังก้าวเข้าสู่ยุคของความปั่นป่วนและการเปลี่ยนแปลง ซึ่งต้องอาศัยการประสานงานเชิงยุทธศาสตร์ที่ใกล้ชิดเพื่อรับมือกับความท้าทายระดับโลกค่ะผู้นำจีนยังย้ำว่าไม่มีพลังใดสามารถสั่นคลอนเจตจำนงของประชาชนจีนและรัสเซียในการแสวงหามิตรภาพอันยั่งยืนและพร้อมที่จะร่วมกับรัสเซียในการกำหนดทิศทางความสัมพันธ์ระยะยาวรวมถึงมีบทบาทต่อการปกครองระดับโลกในเชิงสร้างสรรค์ค่ะทางด้านประธานาธิบดีปูตินกล่าวถึงมิตรภาพที่ไม่อาจทำลายได้ระหว่างทั้งสองชาติพร้อมแสดงความพร้อมที่จะรักษาการสื่อสารเชิงยุทธศาสตร์อย่างใกล้ชิดกับจีนเพื่อรับมือกับความซับซ้อนของสิ่งแวดล้อมระหว่างประเทศและส่งเสริมระเบียบโลกที่ยุติธรรมและพหุขั้วอำนาจประเด็นวิกฤตยูเครนผู้นำทั้งสองยังได้แลกเปลี่ยนมุมมองต่อวิกฤตยูเครนโดยประธานาธิบดีสียืนยันว่าจีนยังยึดมั่นในวิสัยทัศน์ความมั่นคงระดับโลกที่ครอบคลุมร่วมมือและยั่งยืนพร้อมสนับสนุนความพยายามทุกรูปแบบที่จะนำไปสู่สันติภาพอย่างแท้จริง เขาระบุว่าข้อกังวลด้านความมั่นคงของแต่ละประเทศควรได้รับการรับฟังอย่างจริงจังและจีนพร้อมต้อนรับการเจรจาที่นำไปสู่ข้อตกลงสันติภาพที่ยุติธรรมและยั่งยืนซึ่งเป็นที่ยอมรับของทุกฝ่าย ด้านประธานาธิบดีปูตินแสดงความชื่นชมต่อจุดยืนของจีนโดยกล่าวว่ารัสเซียพร้อมเจรจาโดยไม่มีเงื่อนไขล่วงหน้าและหวังว่าการเจรจาจะนำไปสู่ข้อตกลงสันติภาพที่มั่นคง ท่ามกลางสงครามในยูเครนและความตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับชาติตะวันตก การพบกันของสีจิ้นผิงและวลาดิเมียร์ปูตินในครั้งนี้ แสดงให้เห็นถึงพันธมิตรยุทธศาสตร์ที่เข้มแข็ง และแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอำนาจโลกที่อาจกำลังพลิกสมดุลในระยะยาวค่ะ และทั้งหมดนี้คือ IMCTNEWS Podcast กับ 5 ข่าวเด่นประจำวัน ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ดิฉันกุลทินีสุขสมธรรมรายงานค่ะ